มันเล็ก ทำไมเป็นมัน เพราะว่าบูโรเป็นเพศ
เพศกลาง
กลางนะครับ เป็น das ก็เลยเป็น es นะ ข้อหนึ่งบอกว่า ist das dein neuer Computer อันนี้เราเห็นเพศมันแล้วด้วยนะ โผล่ออกมาแล้ว เพศมันโผล่มาแล้ว เราก็เลยจะตอบว่า
Ja, ja, aber er
er นะครับ funktioniert nicht
funktioniert nicht.
ครับ นั่นใช่คอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ไหม ใช่ แต่ว่ามันใช้การไม่ได้นะ funktioniert nicht มันไม่ทำงาน มันไม่ work ข้อสองว่า ist das dein Bleistift?
Ja, aber er schreibt nicht.
ใช่ แต่ว่ามันเขียนไม่ได้ มันเขียนไม่ออกนะ Bleistift เป็นผู้ชายก็เลยเป็น er